สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับ Ultimate Custom Night หรือว่า FNAF เจ็ด กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในวันนี้ครับเราจะมาเล่น challenge ใหม่กันบ้าง หลังจากที่เราเนี่ยทำการหนีตายนะครับอย่างระห่ำกับ Bears Attack มาแล้วถึง สาม รอบด้วยกัน ตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราจะมาต่อที่ Pay Attention กันสำหรับ Pay Attention นี้ก็ตามชื่อเลยครับ เราต้องทำการตั้งใจตั้งตามองนะครับ แล้วก็ทำการไม่วอกแวก เพราะเมื่อไหร่ที่เราวอกแวกแล้วก็มันจะเข้ามาในตอนที่เราเผลอ แล้วก็จบเกมกันอย่างง่ายๆเลย หลักๆแล้วปัญหาของ challenge นี้ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว Marionette หรือว่า Puppet นะครับ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เธอจะเข้ามาบุกเราตอนไหน ยกเว้นแต่ว่าเราจะไปเช็คผ่านกล้องนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ ผมจะทำการทดลองอะไรเล็กๆน้อยๆด้วย และผมก็หวังว่าบทเรียนนี้ มันจะช่วยทำให้ผมเนี่ยสามารถผ่าน ห้าสิบ ยี่สิบ ได้ ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกันเนี่ย ผมขอพูดถึงตัวละครที่ผมไม่เคยพูดถึงมาก่อนเนาะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวอ่า Music Man นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยเจอเป็นการส่วนตัวแต่ว่ามันจะมาก็ต่อเมื่อเสียงอ่ะมันดังมากๆ เมื่อไหร่ที่เสียงมันเริ่มจะดังมากๆแล้วเนี่ย มันจะทำการตีฉาบนะครับ และยิ่งตีฉาบแรงขึ้นเรื่อยๆ ถี่ขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายถึงความตายที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั่นเอง ต่อมาจะเป็น El Chip ครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่ายเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันมา มันจะมาในรูปแบบโฆษณา ให้เราเนี่ยทำการกดปิดโฆษณานั้นก็ถือว่าจบครับ ต่อมาคือ Funtime Chica ครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ เพราะว่าเธอจะมาแค่ก่อกวนเท่านั้นเอง ก็เพียงแค่เมินๆไปก็พอครับ ประมาณนั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือ Afton หรือว่าตัว Scrap Trap นั่นเองครับ เดี๋ยวเขาจะทำการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อคืนนะครับ และเมื่อไหร่ที่มันมา เราจะรู้ทันทีเลยครับว่ามันมา เพราะว่าไฟมันจะกระพริบถี่มากๆ และเมื่อไหร่ที่มันมาแล้ว ให้เราทำการปิด Right Vent Door นะครับ เพียงเท่านี้มันก็จะหายไปแบบตลอดกาลเลยนะครับ ประมาณนั้น ส่วนตัวที่เหลือก็ผมพูดไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็น่าจะมีวิธีการรับมืออยู่นะครับ มองด้านขวาบ่อยๆ ดูว่า Balloon Boy หรือว่า เจ เจ เนี่ยจะมาแล้วหรือยัง แล้วก็ทำการหมั่นกด Global Music Box นะครับ เพราะว่าไอ้ Global Music Box เนี่ยมันจะช่วยทำให้ค่า Music Box ของ Marionette มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนั้น เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Hello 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 ไฟกระพริบเหรอ เนี่ยเหรอ ไฟกระพริบนี่ปะ Oh my god Oh my god ตีหนึ่ง Oh my god ตีหนึ่งคือทุกทุกสี่สิบห้าวิใช่ไหม เห็นมีคนบอกอย่างนั้น ว้าย ทุกๆสี่สิบห้าวิ ว้าว ว้าว อันนี้ไฟกระพริบหรือยังวะ
Uh-oh, how unfortunate.
โอเค ตีสอง
Uh-oh, how unfortunate.
มีกะโอ
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
้ shit ไอ้ยาพลัสแท็บ
Promised them to never leave them.
มันหายไปแล้ว What should we do?
But he could not choose.
ตีสองคือกี่โมงวะ
He promised them to never leave them.
หนึ่งนาทีครึ่งเหรอ ไม่ ตีสองอ้าอ้าแล้วพลัชแท็บอยู่ไหนอะตีสี่คือตอนไหนวะ อ่า
The others are under my protection.
พอสนใจอย่างอื่นก็ลืมสนใจตัวที่อยู่ข้างเรานะครับ เดี๋ยวนะผมขอเปิด ดี ดี Repel ไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ มันจะได้ไม่ต้องมา โอ้ my god อันนี้มาอย่างวะ
I always come back.
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรอ่ะ ให้ปิด right vent door อ๋อ ต้องกด F อ่า โอเค แล้วเมื่อกี้ตอนที่มันมาคือมันแบบกระพริบดังแบบหนักมากนะครับ ฉะนั้นคือโอกาสที่เราแบบพลาดจะน้อยมาก ยกเว้นเราจะแพ้ภัยตัวเองนั่นแหละครับ นี่ไง สี่สิบห้าวิแล้วค่อยมาดู สี่สิบสาม สิบสี่
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how
โอ้โอ
unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night. The others are under my protection.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมขอเลยนะ ผมขอเลย ผมขอแบบโฟกัสที่คนนี้คนเดียว ผมอยากจะรู้ว่าประมาณกี่วิถึงจะหมดนะครับ ไม่ สี่สิบห้า วิ ชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงหนึ่ง อ่า โอเค ถ้าชั่วโมงหนึ่งน่าจะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก็แค่เปิด
Uh-oh,
Global Music Box ทุกๆชั่วโมงเท่านั้นเอง
how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
ไอ้นี่ก็มาบ่อยเกิน ดูเวลาใหม่ก็ได้ โอเค ตีสอง สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้า เป็นเก้าสิบเก้าสิบ
He pieced the remains together.
คือ หนึ่งชั่วโมงสามสิบวิ โอเค อะไรกดพันผันผวนผันพันเพนที่ตายกี่รอบแล้วไม่นับครับ ของแบบนี้ต้องมากดทุกๆชั่วโมงนะโอเค เดี๋ยว ต้องมาดูอีกที
He pieced the remains together.
ตอน ตอนครึ่งนะครับ ตีห้าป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 ้าตีห้าคือกี่โมงวะ ทุกคนช่วยบอกหน่อย
He promised them to never leave them.
ตีห้าคือกี่โมงอ่ะ
Today is all about me, me, me.
โอ้ โอ้ ชิบหายแล้วไม่มีใครบอกสักคนเลย แย่แล้ว งั้นก็ต้องร้อยสี่สามศูนย์ สี่สามศูนย์ลบสี่สิบห้า ก็เป็น สามนาทีสี่สิบห้า แถวๆนี้ ใช่ สามนาทีสี่สิบห้า
Say cheese!
ว้า
But he could not choose.
สามนาทีสี่สิบห้า โอ้ย แล้วมันจะรออีกทีไหมโอ้โห สี่ ห้า รออีกทีเจ็ดโมงเช้า โอเค ไม่ต้องรอแล้วมั้ง
Now I will tell you a story.
รออีกทีเจ็ดโมงเช้านะ ใครที่มาทำงานต่อผมก็ซวยไปแล้วกันนะทุกคน โอเค ผ่านครับ ผ่านแบบ
Now I will tell you a story.
easy easy peasy โอเค yes เรียบร้อยเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านมาได้เนี่ย ก็ต้องศึกษากันอย่างยาวนานเลยครับ ในครั้งต่อไปเราจะมาเล่น Pay Attention สอง กันนะครับ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าน่าจะเป็นปัญหาอันหนักหน่วงมากๆเลย โดยเฉพาะตัว Nightmare บี บี นะครับ ที่ถ้ามันมาปุ๊บ โอ้โห ซวยแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะซวยแน่ๆจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็คงต้องรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะ แต่สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ